อืมถ้าขายได้ก็ให้เพิ่มเป็นสองร้อยยูนิตไปเลย
เพิ่มสองร้อยพวง
อ่า
พรุ่งนี้วันพระ
เมืองไทยแปลก
ใช่ใช่
พี่ครับ
จะยากดีมี
แล้วที่
พี่ครับพวงมาลัยไหมครับ
จนทุกคนมีมือถือใช้
แล้วที่สำคัญนะ
พี่ครับพวงมาลัยแป๊บนึง ไปใส่ครับ
ไปลำลูกกาคลองสิบห้า
เมืองไทยแปลก
ผมเฝ้าไปส่งกาครับ
แท็กซี่กลัวผู้โดยสาร
ไม่ไปแล้วเปิดไฟทำไม
ผมลืมครับ
ไปไหน
เออเออ ไม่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 ไปแล้วอะค่ะ
ทำไมไม่ไป
ผู้โดยสารก็กลัวแท็กซี่
รอพ่ออยู่อะ
พอดีไม่ต้องไปไหนกัน
ฮัลโหลเจมาเหรอคะ มาส่งที่บ้านเลยนะคะ
เมืองไทยแปลกไม่ใช่นาฝนแต่ทุกคนก็ยังมีสิทธิ์เปียก เมืองไทยเมืองเกษตรขนาดร้านขายมือถือยังขึ้นอย่างกระดอกเห็ดแปลก เมืองไทยวันข้างหน้าจะแปลกกันไปถึงไหนเจมาร์ทก็ไปรอให้บริการโทรศัพท์มือถืออยู่ที่นั่นแล้วส่งมุมมองเมืองไทยแปลกๆมาชิงรางวัลมูลค่ากว่า สามแสน บาทวันนี้